สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวซองแสนค่ะพี่น้องมาจวดจัดเร่งด่วนไผเห็นก่อนได้ก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าเลขหวยซองละแสนนี่เป็นของเสนาหอยได้พี่น้องอ่าถ้าผู้ใดได้เลขชุดนี้อย่าลืมว่าหวยซองละแสนเด้อพี่น้องซอยกันทำบุญเด้อ <laughs> นะคะติดต่อทางซ้อเขียวมาได้เลยนะคะพี่น้องเอา งวดก่อนเพิ่นก็แตกบนแตกล่างเนาะงวดนี้ก็มั่นใจอีกคือเก่านะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของ หวยลาวพัฒนาซองละแสนค่ะพี่น้องไม่มีที่ไหนเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะแต่รอบนี้อาจารย์เพิ่นจัดมาให้ในตัวเลขแนวทางของชุดเต็มเลยนะคะไม่ตัดตัดไม่ได้กลัวมันเสียค่ะพี่น้องย่านมันไปออกตัวอันนี้เนาะ ย่านไปออกตัวที่ว่า มันตัดออกค่ะพี่น้องอ่าเมื่อนั้นฟุกเด้ออกตัวที่ จับเข่าพอดีเลยเนาะพี่น้องอ่าตัดถือตัวเป็นจังบุญจังคุณเนาะพี่น้องอ่าถ้าเกิดว่าพลาดมานี่เฮ็ดจังใดบัดนี้พี่น้องถ้าเฮาตัดดูๆแม่นบ่ก็เลยเอาชุดเต็มมาให้เลยนะคะไม่ต้องกลัวเสียใจนะคะได้ทุกเม็ด ได้ทุกน้อยได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับหวยลาวเนาะ ค่ะ อาจารย์เพิ่นไหนมางวดที่แล้วแตกบนแตกล่างซ้อเขียวลงไปคือของเสนาหอยนะรอบแรกนะคะพี่น้องนั่นล่ะคือหวยซองละแสนนะคะพี่น้องอ่านี่ก็คือหวยซองละแสนนะคะ อ่า แล้วก็เรื่องอัน ที่พี่น้องรอ เบิ่งยายาอิหยังกับคุณแม่ ต้นกาบเสือบ่
ต้นกาบหนูไอ้อังกาบหนู
อังกาบหนูกับอัน อิหยัง
ไอ้สมงา
สมงาเออเพิ่นอยากเห็นโตต้นเนาะอยากเห็นชัดๆก็เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ในคลิปต่อๆไปเพราะว่าคลิปนี้ซ้อเขียวกับฟ้าวอยู่หวยลาวซองละแสนนี่ก็ได้อืมญาติพี่น้องบ่รู้จักสันดอกก็เลยต้องมาเว้าให้พี่น้องฟังให้ชัดเจนนะคะ หวยลาวซองละแสนเห็นแต่ทางอื่นเป็นเลขไทยซองละแสนเนาะพี่น้องหวยลาวกับซองละแสนคือกันละว่าเนาะพี่น้องคะอืม จังไดก็ฝากเข้ามาเบิ่งจวดจัดเด้อพี่น้องด่วนสุดๆเลยหวยลาวพัฒนาซองละแสนนี่ งวดนี้ก็แตกบนแตกล่างอีกคือกันค่ะพี่น้องเอ่อมื้อนี้ลงเลขซาแน่อาจารย์เพิ่นก็ส่งมา ลาลาเด้อืม ส่งมาลาลาเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ได้ห่อข้าวต้มข้าวตอก ไปวัดมื้ออื่นพี่น้องวันศีลวันเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ เตรียมโตในการเข้าพรรษาจำศีลจำวัดวัดว่าอารามเฮาต้องเข้าไปเบิ่งนี่พี่น้องช่วงเข้าพรรษาเนาะจำศีลถือศีลค่ะไผเฮ็ดผู้นั้นได้ไผเฮ็ดได้ดีเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดก็ใส่บาตรหยาดน้ำอยู่หน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องถ้ามีโอกาสก็ไปนั่งสวดมนต์ทำวัดกลางค่ำกลางคืนนำกันค่ะพี่น้อง อ่า ซ้อเขียวนี่ล่ะผู้หนึ่งนะคะ เข้าแท้แน่นอนนะคะ พี่น้อง ถ้ามีหมู่เด้นะคะ มีหมู่ไปแท้แน่นอนสำหรับการสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะเอ่อขอให้พี่น้อง มีบุญบารมีสติปัญญามาปัญญาเกิดเนาะสติมาปัญญาเกิดแก่การ ทำบุญนะคะมื้ออื่นใส่สมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆให้มีโชคมีลาภในค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็ให้ ได้เงินได้ทองไปทำบุญกินทานกันในมื้ออื่นค่ะพี่น้องถืกมื้อแลงทำบุญมื้อแลงพี่น้อง <laughs> แม่นว่าอ่าอย่าลืมทำบุญไปกับเจ้าของตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้อง อ่าซ้อเขียวกะมีเส้นทางติดต่อได้คือทางซ้อเขียวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องอ่าสำหรับหวยซองละแสนเนาะค่ะ หวยซองละแสนนี่พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้นะคะ เปิดตัวมารอบแรก แตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องของเสนาหอยเนาะ ค่ะ มันมีอยู่สองอันเมื่อนั้นซ้อเขียวลงหวยซองละแสนเนาะกับอ่าเสนาหอยนะคะเพราะว่าทุกคนคือ ซองละแสนเบิดแม็กกะเลยลงในกลุ่มเดียวกันค่ะพี่น้องแต่ เสนาหอยนี่ เพิ่นอยากได้ฉายาเสนาหอยเนาะอ่าซ้อเขียวกับผู้หนึ่งกับเพิ่นมาซองละแสนก็ซองละแสนคือกันยังสิกะใส่มันหมองเดียวกันโลดเนาะพี่น้องเพื่อความเข้าใจค่ะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้ก็มีมาชุดเต็มสิบคู่ค่ะพี่น้อง ไปกลับบนล่างบ่ต้องย่านพลาดได้แท้แน่นอนว่าซั่นนะคะ กันจะลงหางเดียว ก็ย่านมันบ่เข้าเนาะพี่น้องอันนี้ เพิ่นมั่นใจฟันธงเป๊ะๆเนาะ สำหรับเลขพอลุงทรงงวดที่แล้วก็แตกสี่ตัวนะคะสี่ตัวแตกงวดนี้ขอแตกอีกสี่ตัวนะคะพี่น้อง <laughs> แตกบนแตกล่างนะคะอย่าลืมนะคะคลิปนี้ปล่อยลงไปอย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีเด้อเส้นกุดจับเส้นอุดรซ้อเขียวก็จะลงเป็นคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง เขามาเบิ่งเขามาติดตามกันค่ะซ้อเขียวกับฟ้าวเร่งด่วนคือกันบ่แม่นบ่ฟ้าวสำหรับผู้ใดเข้าไล่บ่ทันใดเนาะ ซ้อเขียวก็ เรียนเชิญเด้อโทรเข้ามาหาเบอร์นี่ล่ะของซ้อเขียวค่ะพี่น้องเอ่อขึ้นไว้ให้หน้าจอแล้วนะคะมันจะมีอยู่สองเบอร์แต่ว่าซ้อเขียวลงเบอร์หนึ่งก่อนเพราะว่า เพราะว่าหยังติ เบอร์ซื้อใหม่อยู่เลยจำบ่ทันได้พี่น้อง <laughs> อ่าเว้ากันซื่อๆจังซี่ล่ะกันสิจดเอาก็ได้อยู่แต่ว่าช่วงเวลาเว้าจันจองสิซ้อเขียวบ่ทันไปสนใจกับตัวเลขตัวเบอร์โทรดอกพี่น้องอ่าเบอร์โทรบ่ทันไปสนใจเอาเบอร์เก่าเฮานี่ก่อนเนาะค่ะโชคดีจงปังๆกับพี่น้องกันสุกูสุคนมื้อนี้ เป็นมื้อดีอีกมื้อนึงเนาะมื้ออื่นแห่งจะดีค่ะพี่น้องเริ่มต้นอธิษฐานจิต นะคะเริ่มต้นทำกัน สิ่งใดกะ ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะพี่น้องมื้ออื่นเนาะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะเอ่ออันนี้คุณยายเพิ่นก็ห่อข้าวต้มค่ะพี่น้องข้าวต้มมีหยังของเพิ่นดอกนี่สามเหลี่ยมแพร่แว่อยู่พี่น้องงามแต่เด้นะคะ
ข้าวต้มเขาแม่
อืมไม่มีกล้วยนะคะ ใส่แต่ถั่วนะคะแล้วก็เราก็ค่อยเอามาคลุกกับมะพร้าวกับน้ำตาลนะคะหลังจากที่สุกแล้วนะคะพี่น้องอันนี้เตรียมใส่บาตรมื้ออื่นนี้นี่พี่น้อง อ่า ไม่มีมานะไม่มีความอดทนจริงๆไม่ทำไม่ได้นะคะนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่เพิ่นเฮ็ด อันอันละห่วงสิล่ะพี่น้องนี่
ข้าวต้มอะไรนะ
อืม
ข้าวต้มดัง
นี่เดี๋ยว เพิ่นผูกอันอันละอันจังซี่แม่พี่น้อง
เชือกเชือก
เนี่ย เออบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นพ่วง
ต้องใช้เชือกสีเขียวมัดด้วยนะ
เนี่ย มึงดูนี่เออแจ๋วบ่พี่น้อง
ต้องใช้เชือกสีเขียวมัด
ใครจะไปเลียนแบบก็ได้นะ อะไรไอ้ตัวเล็ก อืม
ต้องใช้เชือกสีเขียวมัด
เออสวัสดีครับพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ
เออวันนี้เลิกเรียนเร็วหน่อยนะคะ
อืม
ค่ะเพราะว่าคุณครูกับ
เลือก
พาเด็กน้อยคนโตไปวัดไปว่าค่ะแล้วก็ เพิ่นก็ต้องเตรียมของไปวัดไปว่าคือกันเนาะ
แม่แต่หนูก็อยากรู้นะว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อืม ยังไม่สุกเร็วสุกก่อนแล้วค่อยกินเนาะเอาจังใดเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางฝากบอกบุญบอกพี่บอก
แม่ หนูขอมานี้นะ
น้องไว้พี่น้องป้องปายกันสุกูสุคนเนาะ
หนู หนูขอแค่นี้นะ
ครับ
ปังกิ๊บแป๊ะ
เออ เดี๋ยวคุณแม่บอกหวยซองละแสนพี่น้องก่อนนะพุทโธนะ
พ่อ
โอเคนะคะ
พึ่งนะอย่าพึ่งไปกวนแม่
อ่าอย่าเพิ่งมากวนคุณแม่นะคะ
เอา
เดี๋ยวมันจะโดนกินขนมเปี๊ยะอ่า
ซ่องละแสน
ขนมเปี๊ยะอะไร
นี่
สิบโตพุ่นน่ะ
อ๋องวดที่แล้วมาหกคู ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือ ดี เอ็น เอ ของหวยลาวพัฒนาของเสนาหอยนะคะอยู่ในจุดหวยซองละแสนค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะที่พี่น้องเห็น ว่าหวยซองละแสนนี่มีสามตัวหางเดียวเนาะพี่น้อง อ่าแต่ว่าเสนาหอยก็อยู่ในชุดหวยซองละแสนบัตรที่นี่พี่น้อง เสนาหอยนี่แตกบนแตกล่างแต่ว่าหวยซองละแสนเงียบกิ๊บค่ะอ่าสรุปแล้วงวดนี้หวยซองละแสนสามตัวแตกบ่มานะคะอ่าอันนี้ ดี เอ็น เอ เก้าของ เสนาหอยนะคะลาวพัฒนาแตกสี่หนึ่งกับหาเก้าค่ะงวดนี้ก็ว่าบ่มีหลุดไปตามตัวเลขแนวทางของงวดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกเจ็ดกันได้เลยค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางบาทที่นี่ หวยซองละแสนพี่น้อง อ่าลาวพัฒนานะคะสิบเก้ากคหกเจ็ดวิ่งห้าและสองบนล่าง จับคู่ เอ่อสามตัวนะคะห้าสี่ศูนย์และหนึ่งห้าสี่นะคะส่วนจับคู่สองตัวมีหกมีศูนย์หกมีหนึ่งเจ็ดสองแปดห้าสองแปดห้า สามเก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกสามเก้าหกแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องชอบก็จัดคัดกระพานเนาะแคปหน้าจอค่ะ นี่แหละพี่น้องโสมเต็มของเพิ่นเนาะมาทีแล้วมาทีแล้วเสี้ยนนั่นก็พลาดไปซองละแสนหลุดไปงวดนี้บ่ส่งมาเลยนะคะพี่น้องเอาก็ถือว่าเป็นการเอื้อมละอาเนาะในตัวเลขเออบ่กล้าลงแล้วพี่น้องมารอบแรกบ่แตกเลยแต่ว่าเสนาหอยลงงวดแรกแตกเลยค่ะพี่น้องบนล่างกลายเป็นหวยซองละแสนในเชือกข้ามคืนนะคะพี่น้อง เอาพิจารณา สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ
เอาหาสี่กูมีเธอ
มันเป็นจั่งซี่ละพี่น้อง
หาสี่กูมี
โอ้ยกับของคนละเซียนเนาะค่ะคุณแม่
โอ้
อ่าเขาสิเอาให้ได้มีคู่ตัวมันก็เขียนเอาก็ได้อยู่นะคะ <laughs> สัวคือว่าพี่น้อง คุณยายห่อข้าวต้ม <laughs> ค่ะหวยลาวพัฒนาเสนาหอยซองละแสนนะคะพี่น้อง สิบเก้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งห้ากับสองบนล่างจับคู่สามตัวให้ห้าสี่ศูนย์หนึ่งห้าสี่นะคะ จับคู่เด่นสองตัวศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปด ห้าสองแปดห้าสามเก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกสามและเก้าหกค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอชอบก็จัดคัดกระพันโชคดีมีชัยรั่วๆกันปังๆกันคืนนี้ให้ร่ำให้รวยนับเงินแสนจับเงินล้านค่ะพี่น้องสอเขียวลาพระจักพี่น้องเพียงแค่นี้พอกันไหมคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ